สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับซึ่งเราพบกันเป็นประจำนะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัลสิบในวันหยุดแบบนี้ครับวันหยุดสบายๆเราพบกันเพื่อที่จะเรียนรู้ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมนั่นเองท่านผู้ชมครับถ้าหากว่าความหลากหลายในสังคมนะครับเราหันหน้ามาพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันก็จะเป็นเสน่ห์ของการอยู่ร่วมกัน วันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยการเรียนรู้ในเรื่องราวของอัลกุรอานในช่วงของวิถีอัลกุรอานครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم.
ในช่วงวิถีมุสลิมไทยนะครับเรายังมีเรื่องราวของการช่วยเหลือ ยังมีเรื่องราวของการเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับการประกอบอาชีพนะครับตลอดจนพื้นที่ต่างๆในประเทศไทยของพี่น้องมุสลิมและในช่วงนี้เรายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกับท่านผู้ชมนะครับในช่วงของวิถีมุสลิมไทยครับ
สโลแกนก็คือสายน้ำและขุนเขาโอบกอดคุณนะครับด้านหน้าจะเป็นภูเขาข้างๆนะครับล้อมด้วยสายน้ำเราสามารถบริการให้ตั้งแต่อาหารเครื่องดื่มนะครับที่พักลานกางเต็นท์ลานกิจกรรม
สถานที่ซึ่งเป็นที่พักผ่อนและเป็นแหล่งเรียนรู้พร้อมการทำกิจกรรมต่างๆซึ่งโอบล้อมไปด้วยธรรมชาตินั้นหาไม่ง่ายนักแต่ที่อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลามีวิสาหกิจชุมชนที่รวมตัวกันเพื่อก่อตั้ง Hug cafe' and Camping ซึ่งอยู่ท่ามกลางแหล่งธรรมชาติรองรับนักท่องเที่ยวนักเรียนนักศึกษาในการทำกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆและเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนหนุ่มสาวในบริเวณใกล้เคียงได้มีงานทำโดยทั่วหน้าโดยจะทำหน้าที่บริการดูแลห้องพักรวมทั้งบริการร้านอาหารและเครื่องดื่มตลอดจนเป็นพี่เลี้ยงในการทำกิจกรรมของนักเรียนที่เข้ามาเรียนรู้ในสถานที่แห่งนี้ซึ่งในแต่ละเดือนจะมีนักท่องเที่ยวนักเรียนนักศึกษามาใช้บริการโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนนักศึกษาเข้าแคมป์เพื่อเรียนรู้กิจกรรมธรรมชาติและฐานของแหล่งเรียนรู้ต่างๆ
ก็พื้นที่อย่างนี้ เป็น พื้นที่ดั้งเดิมและก็มีทรัพยากร ที่เป็นสวนทุเรียนนะครับ แล้วก็เป็นคาเฟ่แคมปิ้งเนี่ยจะเป็นในเชิงของ ท่องเที่ยวชุมชนเชิงเกษตรนะครับเราสามารถบริการให้ตั้งแต่อาหารเครื่องดื่มนะครับที่พัก ลานกางเต็นท์ลานกิจกรรมห้องประชุมนะครับรับได้ ก็คือตั้งแต่ ชาวต่างชาตินะครับ นักท่องเที่ยวทั่วไปบ้านเรานะครับทั้งไทยพุทธมุสลิม นะครับก็เป็นฮาลาล ในเรื่องของตัวสินค้าอยู่แล้วนะครับที่ผ่านมาก็จะมีนักเรียนนะครับมาเข้าค่ายทัศนศึกษาเข้าค่าย ลูกเสือเนตรนารีนะครับแล้วก็จะมาจัดกิจกรรม meeting นะครับแล้วก็จัดอีเวนต์ในเรื่องของการจัดกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ นะครับเป็นค่ายของนักเรียนนักศึกษาเราจะมีบริการในส่วนของหลักวิชาการนะครับมีศึกษาดูงานด้านท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับก็จะเป็นตัวหลักๆส่วนเด็กก็จะมีมาทำกิจกรรมพวกแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติและก็ เกษตรทฤษฎีสมัยใหม่ให้ลืมคำว่าพอนึกถึงเกษตรจอบพระเนี่ย ให้ลืมตัวนั้นไปก่อนครับเรามาเรียนรู้ทฤษฎีสมัยใหม่ว่าเกษตรเดี๋ยวนี้แปลงเป็นอะไรได้หลายอย่างครับอย่างเช่นที่นี่ก็เป็น ท่องเที่ยวชุมชนนะครับ ของเราจะมีที่พักเนี่ยจะมีตั้งแต่ เป็นบ้านนะครับเป็นหลังเป็นโฮมสเตย์นะครับ มี รีสอร์ทแล้วก็แบบพัก กางเต็นท์นะครับลูกค้าสามารถ นำเต็นท์มาเองได้หรือว่ามาใช้บริการของที่ทางร้านก็ได้นะครับก็มีพร้อมอาหารเช้านะครับไม่ต้องห่วงนะครับมาที่นี่ก็ในเรื่องของอาหารเช้าฟรีอยู่แล้วนะครับและในส่วนของ ลูกค้าที่จะมา ท่องเที่ยวไปกลับเราก็มีบริการในเรื่องของคาเฟ่อาหารเครื่องดื่มนะครับของทานเล่นนะครับมีข้าว ปัจจุบันก็จะมีข้าวจานเดียวนะครับแล้วก็เป็น มีชุดชาบูนะครับชุดชาบูปิ้งย่างกระทะร้อนนะครับมีให้บริการ บริบทหลักๆนะครับที่นี่ก็จะเป็นในส่วนของการเน้น เอื้อประโยชน์ต่อชุมชนเรามีเปิดให้มีการระดมระดมทุนในในหมู่บ้านครับทีมงานเพื่อนฝูงได้มีโอกาสมาร่วมกันพัฒนา สถานที่อย่างนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนได้มีการจ้างงาน มีวัยรุ่นนะครับเราสังเกตได้ว่าที่นี่จะมีวัยรุ่นในการดูแลซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มีพี่ๆช่วย สอนน้องๆในการทำงานนะครับเพราะว่าที่นี่เราเป็นชุมชนส่วนใหญ่นะครับเป็นชุมชนมุสลิมดังนั้นบุคลากรส่วนใหญ่ก็จะเป็นมุสลิม
พื้นที่อำเภอรัตภูมิซึ่งมีท่านนายอำเภอวิไลลักษณ์เรืองผลเป็นผู้ปกครองพื้นที่มีอยู่ห้าตำบลนะครับแล้วก็แยกออกเป็นลักษณะเป็นลักษณะสองพื้นที่คือตำบลเกาะพระ ตำบลท่าชะมวงซึ่งเป็นพื้นที่ภูเขามีแนวเทือกเขายาวไปจนถึงพัทลุงตรังนะครับแล้วก็ไปถึงพรมแดนเทือกเขาสันกาลาคีรีซึ่งเป็นเทือกเขาขั้นพรมแดนระหว่างไทยมาเลเซียแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นท้องทุ่งสลับภูเขาเป็นหย่อมๆนะครับคือตำบลกวนรูแล้วก็ตำบลกำแพงเพชรแล้วก็ ตำบลกูหาใต้ พื้นที่ลักษณะของอำเภอรัตภูมินี้มีพี่น้องมุสลิมอยู่ประมาณสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็พี่น้องพุทธอยู่ประมาณหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อยู่ร่วมกันอย่าง มิตรไมตรีมาช้านานเป็นหลายร้อยปีแล้วครับคืออยู่กันอย่างผาสุกนะครับมีการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวของเราก็มี เทือกเขาบรรทัดซึ่งเป็นเทือกเขาที่ยาวนะครับยาวมาก ยาวไปจนหลายจังหวัดนะครับเช่นพัทลุงตรัง นะครับแล้วก็สงขลาไปชนแนวเทือกเขาสันกาลาคีรีแล้วก็มีท้องทุ่งแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญก็คือน้ำตกบริพัตร นะครับแล้วก็น้ำตกตนปลิวจริงๆแล้วน้ำตกในเทือกเขาเขาแก้วนี่ครับเขาเรียกว่ามีน้ำตกอยู่ประมาณสักสิบกว่าแห่งวิถีชีวิตของชาวบ้านนี่ก็อาชีพทำสวนยางพาราแล้วก็ทำผลไม้นะครับสวนผลไม้ที่ขึ้นชื่อลือชาของเราก็มีทุเรียนสองผลนะครับ ซึ่งเป็นทุเรียนที่มีรสชาติอร่อยมากผู้คนที่เคยมาชิมลิ้มลองรสชาติทุเรียนแล้วก็จะกลับมาอีกเพราะว่าไม่เหมือนที่อื่นนะครับเป็นทุเรียนที่ที่อร่อยและตอนนี้มีการปลูกกันเกือบทุกบ้านนะครับโดยเฉพาะ พี่น้องในเขตจังหวัดในเขตตำบลเกาะพระตำบลท่าชะมวงตอนนี้ว่ากันว่าทุกบ้านมีต้นทุเรียนนะครับอย่างน้อยต้นสองต้นประชากรนี่ก็ผู้คนนี่ก็เป็นคนที่มีอัธยาศัย ถือว่าดีมากมีน้ำใจตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับคนมานี่ก็ประทับใจกลับมาแล้วก็มาเที่ยวแล้วก็กลับมาอีก
สโลแกนก็คือสายน้ำและขุนเขาโอบกอดคุณนะครับด้านหน้าจะเป็นภูเขาข้างๆนะครับล้อมด้วยสายน้ำซึ่งเป็นป่าต้นน้ำนะมาจากน้ำตกตนปลิวเป็นแหล่งน้ำบริสุทธิ์สะอาดดังนั้นและน้ำจะไหลตลอดปีเด็กสามารถมาเล่นน้ำได้โดยไม่อันตรายโรงเรียนเนี่ยสามารถเลือกกิจกรรมได้ในการมาจัดที่นี่นะครับหลักๆที่ประจำที่นี่ก็เป็นทำพิซซ่านะครับบาริสต้าตัวน้อยทำน้ำแล้วก็ผ้าทุบสีนะครับจากดอกไม้ธรรมชาติแล้วก็มีผ้ามัดย้อมนะครับ แล้วก็ กิจกรรมผู้พันเรือแจวนะครับไปเล่นกับน้ำนะครับแล้วก็ทำฝาย อันนี้หลักๆแล้วก็จะมาเล่นกิจกรรมพื้นบ้านทำขนมจากขนมไทย เราก็มีสอนให้เด็กๆขึ้นอยู่กับโรงเรียนเขาจะเลือกกิจกรรม ทางร้านจะมีเพจในการติดต่อนะครับเป็นเพจ Hug cafe' Camping อยู่แล้วนะครับแล้วก็สามารถติดต่อมาทางเบอร์โทรเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า เก้า แปด ศูนย์ สอง สอง ผู้ชมสามารถ มาเที่ยวแบบไปกลับได้มาค้างคืนพักแรมได้นะครับแล้วก็ มาทำกิจกรรมเป็นกลุ่มคณะได้นะครับก็เรียนเชิญนะครับยินดีต้อนรับ ผู้ชมทุกคนครับ
ท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกับช่วงวิถีสนทนานะครับในรายการวิถีธรรมวิถีไทยทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัลสิบนี้เป็นประจำทุกวันหยุดแบบนี้นะครับวันหยุดสบายๆนะครับเรารับชมการสนทนาเพื่อเป็นประโยชน์กับสังคมท่านผู้ชมครับสำนักจุฬาราชมนตรีนั้นได้มีการตั้งนะครับในส่วนของสถาบันพัฒนาผู้นำศาสนาอิสลามขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วนะครับและจะมีการเปิดการอบรมนะครับซึ่งการเปิดการอบรมนี้จะมีกติกาเงื่อนไขอย่างไรและมีการอบรมกันมาแล้วนะครับกี่รุ่นวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากท่านผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาผู้นำศาสนาอิสลามสำนักจุฬาราชมนตรีและอีกตำแหน่งหนึ่งคือท่านเป็นโฆษกประธานสภาผู้แทนราษฎรด้วยเช่นเดียวกันตอนนี้อยู่ในระบบออนไลน์กับผมแล้วนะครับท่านดรคัมภีร์ดิษฐากรครับสลามอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวิบะกาตุครับ
ขอบคุณนะครับที่ได้ให้เกียรติกับทางรายการวันนี้นะครับเอ่อก่อนอื่นที่จะลงไปในรายละเอียดเนี่ยนะครับจากวันแรกที่เปิดสถาบันจนมาถึงวันนี้นะครับเราได้มีการอบรมกันไปแล้วทั้งในส่วนของสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีเป็นกี่รุ่นแล้วครับจนมาถึงปัจจุบันนี้ครับท่านครับ
ครับสำหรับการอบรมนะครับก็อบรมสำหรับผู้นำผู้นำศาสนาอิสลามไปแล้วทั้งหมดหกรุ่นด้วยกันนะครับแล้วก็อบรมหลักสูตรพัฒนาภาวะความเป็นมุสลิมะ
อืม อืม
รุ่นใหม่ไปแล้วจำนวนสามรุ่นนะครับและนอกจากสองรุ่นใหญ่สองหลักสูตรใหญ่ๆแล้วจะมีการอบรมในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพอิหมัมนะครับแล้วก็ในเรื่องของ
อืม
เยาวชนเราก็จะมีโครงการในเรื่องของนาซีฮัตออนทัวร์แล้วก็ในเรื่องของ ทูตระหว่างประเทศเราก็จะมีโครงการ The Ambassador
อื
กิจกรรม Lunch Talk นะครับ
ครับผมฮะในส่วนของเรื่องการอบรมนะฮะเราก็ได้ทราบว่ามีการอบรมไปแล้วหกรุ่นนะครับสำหรับสุภาพบุรุษและก็ในส่วนสุภาพสตรีก็เป็นภาวะนะครับความเป็นผู้นำมุสลิมานั่นเองและนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีการอบรมการพัฒนาศักยภาพอิหม่ามรวมถึงเยาวชนด้วยเช่นเดียวกันนะครับเราได้เคยคุยกันมาแล้วในอดีตถ้าหากว่าท่านผู้ชมได้ติดตามชมเราคงรู้นะครับถึงเรื่องราวและวัตถุประสงค์ของสถาบันแต่บางคนอาจจะจางไปแล้วหรือว่าไม่ได้ติดตามจนมาถึงนี้นานแล้วนะครับวัตถุประสงค์ของสถาบันเป็นอย่างไรครับและก็รวมถึงวัตถุประสงค์ของการอบรมด้วยเช่นเดียวกันครับท่านครับ
ก็คงต้องย้อนไปนะครับตอนที่ท่านจุฬาอาซิสพิทักษ์คุมพลนะครับให้ผมมาช่วยงานท่านพูดในข้อที่สองที่ให้ผมทำก็คือว่าท่านมีผู้นำศาสนามากแล้วแต่จะทำอย่างไรให้มีการพัฒนาผู้นำศาสนาในเรื่องของการบริหาร นะครับในเรื่องของความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนผมก็เลยมาคิดตั้งนะครับสถาบันแล้วก็มาจัดทำรายวิชาที่จะใช้ในการอบรมให้ผู้นำเนี่ยนะครับได้เรียนรู้ในเรื่องของหลักการบริหารแต่ในเรื่องของหลักการบริหารผมก็คิดว่าหนึ่งผู้นำศาสนาเนี่ยจำเป็นต้องบริหารตนบริหารคนแล้วก็ต้องบริหารงานด้วยเพราะฉะนั้นหลักการบริหารสามหัวข้อนี้เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับ ผู้นำศาสนาเพราะว่าท่านอาจจะเป็น ท่านเป็นอิหม่ามประจำมัสยิดแล้วหรือคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเนี่ยท่านก็ต้องบริหารมัสยิดต่างๆถ้าท่านไม่สามารถบริหารคนบริหารตนท่านก็ไม่สามารถที่จะบริหารงานนะครับในจังหวัดแต่ละจังหวัดซึ่งเราก็มีคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดทั้ง
อืม
สี่สิบจังหวัดด้วยกันในขณะนี้ครับนั่นก็คือวัตถุประสงค์หลักๆจริงๆของ ที่ที่จัดตั้งสถาบันพัฒนาผู้นำศาสนาอิสลามครับ
ครับผมฮะในส่วนของการอบรมเองเมื่อสักครู่ท่านผู้ผู้อำนวยการบอกว่ามีส่วนของมุสลิมินและมุสลิมะนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของการอบรมเนี่ยจะมีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรครับ
ครับ ครับเอ่อสำหรับมุสลิมะเนี่ยเนื่องจากว่าผมอบรม มุสลิมีนหรือหรือผู้นำศาสนาอิสลามไปแล้วสามรุ่น
ครับ
แต่ก็เนื่องจากว่าได้มีโอกาสสัมผัสในจังหวัดต่างๆนะครับผมว่าแกนหลักในการทำงานนะครับต้องยอมรับนะครับมุสลิมะเราอ่ะค่อนข้างที่จะเข้มแข็งนะครับ
อืม
ดังนั้นปัญหาของมุสลิมะเองก็จะทำแบบบ้านๆนะครับซึ่งมันไม่ไม่ได้ในภาวะการปัจจุบันที่มันบ้านเมืองมันมีวิวัฒนาการต่างๆจึงเห็นว่าเราควรที่จะมีการอบรมมุสลิมะให้มีความรู้ความเข้าใจด้วยโดยเฉพาะในเรื่องของการทำมาหากินเนี่ย
อืม ครับ
ถ้าขายสินค้าหรือบริการสำหรับท้องถิ่นมันก็ไม่สามารถที่จะเพิ่มรายได้นะครับเพราะฉะนั้นในวิชาของ มุสลิมะเองเราจะมีการ เรียนรู้ในเรื่องการขายออนไลน์ด้วยนะครับรู้ว่าจะใช้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือนะครับในการทำหน้าที่ของเขาหรือปฏิบัติหน้าที่ของเขาในฐานะที่เป็นแม่บ้านเป็นผู้ขายสินค้าด้วยนะครับ
อืม ครับ ครับ ครับก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับการอบรมครับท่านครับการอบรมเนี่ยเราใช้เวลาอบรมเท่าไหร่ครับทั้งมุสลิมและมุสลิมะครับ
เอ่อจริงๆแล้วอ่ะทั้งหลักสูตรเนี่ยเมื่อคิดเอ่อวิชาเรียนแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับมันจะตกทั้งหมดอ่ะยี่สิบวัน
อืม
ว่าการอบรมยี่สิบวันเนี่ยเปิดรับสมัครคงไม่มีใครมาอบรมกับเราแน่
ใช่
นะครับก็จึงแบ่งหลักสูตรเป็นสองหลักสูตรด้วยกัน
อืม
หลักสูตรที่หนึ่งก็คือเรื่องของการบริหารตนคนงาน
อืม
หลักสูตรที่สองจะเรียนรู้ถึงสภาพของเอ่อเศรษฐกิจสังคมการเมืองและสภาพแวดล้อมโดยทั่วไป
อืม ครับ
รวมถึงในเรื่องของการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมและการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศด้วยครับ
อืม ครับครับผมก็จะแบ่งส่วนแสดงว่าของมุสลิมะก็จะเหมือนกันแต่เพิ่มในส่วนของงานอาชีพเข้าไปด้วย
ใช่ครับใช่ใช่
อืมครับผม
ก็จะอยู่คนละสิบวันสิบวันเอ่อเนื่องจากว่าแบ่งพอแบ่งเป็นสิบวันปั๊บเนี่ยครับเพราะฉะนั้นคนที่จบหลักสูตรที่หนึ่งนะครับ
ครับ อืม ฮะ
เราก็จะมีการให้ผู้อบรมเนี่ยเสนอประเด็นปัญหาของตนเองขึ้นมาแล้วเมื่อกลับไปจะเป็นใช้เวลาหนึ่งเดือนหรือสองเดือนเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ผู้อบรมเนี่ยจะต้องส่งเอกสารส่วนบุคคลมาให้เรา
อ๋อ
ถึงจะเข้าสู่การอบรมในหลักสูตรที่สองได้ครับ
อืมท่านนั่นหมายถึงว่าในรุ่นแรกเนี่ยพอได้รับรู้เรียนรู้ไปแล้วนะครับเสนอปัญหาต่างๆเพราะฉะนั้นจริงๆทางส่วนกลางทางสำนักจุฬาราชมนตรีเองโดยเฉพาะในส่วนของสถาบันเนี่ยก็สามารถที่จะรับรู้ปัญหาโดยรวมของทั้งหมดได้เลยนะอย่างนี้แล้วก็มาร่วมกันระดมถึงแนวทางแก้ไข
ใช่ครับใช่ใช่
อืม
ใช่ครับใช่แล้วแต่ละคนก็จะไปศึกษาในแง่มุมของตนเองนะครับว่าตนเองนั้นควรจะมีอะไรแก้ไข
อืมครับ อืม ครับ
เราสถาบันอาจจะมีส่วนในการช่วยติดต่อประสานงานกับส่วนราชการอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เราก็สามารถทำได้ครับ
ครับผมรุ่นนี้ที่กำลังจะเปิดนะครับมีเปิดทั้งหมดนะฮะทั้งมุสลิมีนและมุสลิมะด้วยหรือไม่และจะเปิดกันในวันที่เท่าไหร่ครับท่านครับ
เอ่อเราจะเปิดกันในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อืม
เนี่ยครับแต่เนื่องจากว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่มุสลิมเราอะฮะจะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์
ครับ ครับครับ
ถ้าส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นจำนวนนักศึกษาเนี่ยก็ไม่ ตอนนี้ขณะนี้ยังไม่นิ่งเราขยายจำนวนเอ่อเราขยายเวลาที่จะปิดรับสมัครเนี่ยเป็นวันที่
อืม
สิบห้าพฤษภาคมขณะนี้ก็ยังมียอดที่ขอสมัครเข้ามาอบรมเนี่ยนะครับจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็ได้มีโอกาสพบกับต่างศาสนิกโดยเฉพาะพี่น้อง
อืม ครับผม ครับ อืม
ชาวไทยซิกนะครับ
ครับ
ก็มีความสนใจที่จะเข้ามาอบรมก็คิดว่ามันเป็นการผสมผสานกันนะครับว่าในฐานะที่เป็นคนไทยแล้วเรามาอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมนั้นเราจะอยู่กันอย่างไรด้วย
ครับ ครับผมฮะก็ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ limit ของการที่เราจะรับผู้อบรมได้เนี่ยจำนวนสักเท่าไหร่ครับทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี
ก็ ก็เอ่อ ผู้ชายเนี่ยอยู่ระหว่างสามสิบ
อืม
ของมุสลิมะก็สามสิบถึงสี่สิบเหมือนกัน
อ๋อครับผม
นะครับ
ครับประมาณสามสิบ
โดยเราจะใช้ที่มหาวิทยาลัย เกษมบัณฑิตนะครับวิทยาเขตร่มเกล้าเป็นสถานที่ฝึกอบรมครับซึ่งก็ได้รับความอนุเคราะห์จากดอกเตอร์วัลลภสุวรรณดีนะครับ
อืม
ในการที่จะให้บริการอะไรต่างๆ
ครับผมฮะในส่วนนี้เนี่ยอ่า มุสลิมีนและมุสลิมะเนี่ยเราจะเปิดพร้อมกันเลยในวันที่ยี่สิบและถึงยี่สิบเก้าอย่างนั้นหรือเปล่าครับแต่แยกส่วนอบรมกันหรือว่ายังไงฮะ
เอ่อ ใช่ครับใช่แต่เขาคงจะเป็น
อืม
รุ่นเดียวนะรุ่นนี้นะครับที่เราจำเป็นที่จะต้องมาเรียนรวมกัน
อ๋อครับ
เพราะว่าเมื่อคำนึงถึงถึงในเรื่องของเนื้อหาวิชาแล้วผมคิดว่าทั้งมุสลิมีนและมุสลิมะเนี่ยคงจะอบรมไปด้วยกันได้เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในห้องบรรยายเนี่ยมันจะเห็นทั้งมุมมองของ
อืม
มุสลิมีนในขณะเดียวกันก็มองเห็นมุมมองของมุสลิมะ
อืม
เราเข้าใจเราอะทุกวันนี้เราไม่ค่อยเข้าใจว่ามุสลิมะเป็นอย่างไร
อืม ครับอืม
นะครับมุสลิมะก็ไม่เข้าใจความรู้สึกของมุสลิมว่าเป็นอย่างไรพอมาอยู่ในคลาสเดียวกันเนี่ยก็จะรู้ในสิ่งที่มันเป็นช่องว่างของทั้งสองนะครับเพศเนี่ยมันก็สามารถที่จะแก้ปัญหาอะไรได้ด้วยนะครับก็เป็นการลองนะครับในการอบรมร่วม
ครับ อืม ครับ ครับ หลายคนที่ชมรายการอาจจะสงสัยแต่เวลาที่เราออกอากาศเนี่ยอาจจะเลยการรับสมัครไปแล้วล่ะนะฮะสำหรับรุ่นต่อไปผู้ที่จะมาสมัครเนี่ยนะครับต้องมีคุณสมบัติอย่างไรหรือว่ามีต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรหรือเปล่ายังไงฮะ
สำหรับผู้มีคุณสมบัติก็คือในเบื้องต้นเรากำหนดว่าเป็นกรรมการอิสลามประจำจังหวัดหรือเป็นกรรมการมัสยิดก็ได้นะครับหรือรวมทั้งข้าราชการซึ่งที่ผ่านมาก็มีข้าราชการเข้ามาอบรมด้วยนะครับเราจัดเวลาให้เหมาะสมเขาก็เข้าสามารถเข้ามาด้วยได้นะครับสำหรับ สุภาพสตรีนั้นนะครับเราก็เน้นไว้ในเรื่องของนายกสมาคม
อืม
สตรีของแต่ละจังหวัดหรือกรรมการของสมาคมสตรีที่จะต้องเอาไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ของเขานะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เรากำหนดไว้เบื้องต้นแต่แล้วจริงๆแล้วเนี่ยจำนวนผู้สมัครเนี่ยมันไม่ได้มากขนาดที่เราสามารถจะคัดนะครับแต่แล้วเราดูคุณสมบัติของคนสมัครแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะให้เขารับการอบรมด้วยกันทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับผมฮะในส่วนของค่าใช้จ่ายเป็นไงครับ
ค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับเราก็คิดแค่หลักสูตรละ สามพัน บาทเอง
โอ้ล่ะครับ
นะครับหลายคนบอกหลายคนบอกว่าโอ้มันอาจจะบ่นว่าแพงไปแต่ก็ต้องเรียนนะครับเรามีที่พักให้
อืม อืม
สิบวัน
ครับ
เรามีอาหารให้สามมื้ออาหารว่างอีกนะครับแล้วเราก็มี
ครับ อา
เอกสารแจกมีถุงใส่เอกสาร
อืม ครับ
มุสลิมะเราก็มีผ้าฮิญาบให้
ครับ
นะครับที่จะที่จะใช้ประกอบว่าเราคือนักศึกษาของสถาบันพัฒนาผู้นำครับ
ครับผม แต่จริงๆนะท่านผู้ชมครับ ราคา สามพัน บาทในทัศนะของผมเองเนี่ย ที่ผ่านประสบการณ์มาเนี่ย ถูกมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะ
ถ้าถูก
เหมือนกับว่าเป็นการ เป็นการร่วมมือกันมากกว่านะฮะ
ใช่ครับก็ถือว่าองค์กรศาสนาเนี่ยจะต้อง support ให้กับผู้ที่เราอยากให้ให้อบรมกับเขาอะนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเงินผมคิดว่ามันก็เป็นประเด็นแต่ว่ามันไม่เป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดเราอยากให้ทุกคนมาเข้าสู่การอบรมของสถาบันครับ
ครับ อืม ครับ ครับผมฮะ นอกจากการอบรมได้เนื้อหาสาระต่างๆแล้วเนี่ย คิดว่า เอ่อ อะไรที่เขาจะเป็นสิ่งที่ได้รับจากการอบรมในครั้งนี้ครับ
ผมก็คิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเนื้อหาสาระ
อืม
นะครับถ้าเขาตั้งใจฟังในการอบรมในแต่ละครั้งแล้วก็วิทยากรที่เราเชิญมาเนี่ยนะครับก็วิทยากรระดับประเทศทั้งนั้นเลยที่จะเข้ามานะครับท่านแต่ละท่านนั้นก็มีมุมมองในสังคมที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเราอยากจะได้สิ่งที่มันแตกต่างจากสิ่งที่
อืม อืม
นักศึกษาเคยรับรู้มาแล้ว
ครับผม เอาละครับ ในช่วงสุดท้ายอยากให้ท่าน ในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการสถาบันนะครับ ทำงานอยู่ในวงการต่างๆมากมายเนี่ย อยากให้ฝากความห่วงใยกับสังคมในปัจจุบันนะครับ
ครับผมถึงคิดว่าถึงเวลาแล้วนะครับเราคงจะทำงานตัวคนเดียวไม่ได้เพราะการที่มาอบรมนั้นน่ะท่านอาจจะได้เครือข่ายกลับไป วันนี้เรามีการตั้งชมรมของสถาบันพัฒนาผู้นำเพราะฉะนั้นชมรมเนี่ยจะเป็นตัวสร้างเครือข่ายให้กับผู้ที่ผ่านการอบรมการทำกิจกรรมต่างๆนะครับในส่วนตัวของท่านในจังหวัดไหนก็ตามเนี่ยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยผู้เข้ารับการอบรมในชมรมสถาบันเนี่ยจะลงเข้าไปช่วยเหลือนะครับแล้วก็ไปแนะนำสิ่งต่างๆสามารถทำให้ผู้ผ่านการอบรมเนี่ยเกาะเกี่ยวกันได้ตลอดเวลามีปัญหาอะไรก็สามารถถามผมไม่ได้ผู้ที่เคยผ่านการอบรมแล้วก็สามารถไปประสบความสำเร็จในการจัดทำกิจกรรมเขาเขาก็จะแนะนำแล้วก็จะลงจะลงไปช่วยเหลือในแต่ละจังหวัดนะครับ
อืม อืม
เป็นที่ผ่านมานะครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คืออีกหน่วยหนึ่งของสังคมนะครับที่เดินหน้าทำประโยชน์สังคมนะครับเพื่อที่จะเรียนรู้นะในการพัฒนาต่อไปในอนาคตนั่นเองวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาผู้นำศาสนาอิสลามสำนักจุฬาราชมนตรีท่านดรคัมภีร์ดิษฐากรเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณมากนะครับสลามอะลัยกุมครับ
มุสลามกาตุครับ
ครับท่านผู้ชมครับในช่วงวิถีสนทนาวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ นี่คือทั้งหมดของรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับซึ่งเราพบกันเป็นประจำวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ คนทุกคนอยู่ในโลกดุนยาแต่พี่น้องมุสลิมนั้นต้องมีความเข้าใจว่าจะต้องเป็นคนที่อยู่ทั้งในโลกดุนยาและโลกอาคิเราะห์ถ้าหากว่าหลงในโลกดุนยาแล้วเขาจะต้องเสียใจในโลกอาคิเราะห์อย่างแน่นอนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าขอสาบานต่ออัลลอฮ์โลกดุนยาเปรียบเทียบกับโลกอาคิเราะห์เฉกเช่นบุคคลหนึ่งในหมู่พวกท่านนำนิ้วชี้จุ่มลงในน้ำทะเลแล้วนำขึ้นมาจงพิจารณาเถิดว่าน้ำซึ่งเปียกนิ้วชี้นั้นมีปริมาณเท่าใด บันทึกโดยมุสลิม